สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่ DaDa เนี่ยก็จะมารีวิวผมหน้าม้าเมื่อก่อน ผมพี่ด้านะก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้แล้วก็ใส่คาดผมนะ
ค่ะ
อันนี้พี่ดาตัดหน้ามาแล้วผมสั้นด้วยนะมีใครสังเกตบ้างผมสั้นกว่าเดิมปกติพี่ดาผมสั้นเท่านี้
อ่า ยาว
ผมยาวเท่านี้แล้วก็โดนบอกว่าแม่ค่ะโดนตัดผมเพราะว่าโดนน้องบ่นบอกว่าพี่ด้าทำไมไม่ตัดหน้ามาเฮ้ยดีเดย์อยากเห็นพี่ด้าตัดหน้ามาโอ้โห
โอเคค่ะ
ตื่นเช้ามาไปตัดเลยไปตัดข้างนอกนะคะอันนี้
ค่ะ
ผิวนี้พี่ของพี่ยังไม่หายนะหรือว่าพี่ลืมบอกไปพี่มีผื่นเป็นโรคผิวหนังนะโอ้ยคนนี้ก็
แล้วเป็นยังไงคะความรู้สึกผมหน้าม้าที่ตัดชอบไหมคะ
น่ารักมากเลยเดี๋ยวส่องไปทางกระจกกันไหม
ใช่ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะสวยนะยิ้มสิDaDa-Dday ไหนดีเดย์ถามดีเดย์ความรู้สึกของดีเดย์บ้าง เอ้า ดีเดย์ชอบทรงผมนี้ไหม
อ๋อ น้องเขาขี้กลัวเวลาถ่ายคลิปอะไรขี้กลัว เดี๋ยววันนี้ขอตัวแป๊บนะคะบ๊ายบาย